ไอ้ละบาดนี้เลขออกหยัง
จับมากะเป้ามักหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนหกสิบสองพันกีบ
บ่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสน
หกสิบสองพัน
หกสิบสองพันกีบอีกสี่สิบพันฮอดแปดล้าน
เออ
ใช่ครับ
เงินขายข่าวอะติ
อืม
จ่ายเรียบร้อยอ่ะให้เพิ่นนับเนาะเพื่อความแน่ใจ
มาเด้อ พอตะกี้คนในบ้านก็มาเฮ็ดอยู่อยู่นี่สองคน
เดือนเขาออกวันละวันละหลายปีเลย
เบาเวียดเด้
แน่ตัวเวียดเนาะว่าแหละ
เบาเวียดแล้วมาเฮ็ดอยู่นี่นะ
บัดเดี๋ยวนี้ได้สาไพ่เอา
เขาเบาเวียดเขาเบาแจ็คอยู่ดีมาหลาย
ขู่มันสำเดียวบ่
คำเดียว
อืมสำกันเลย
โอ้ย แต่ว่าโอ้ยมีหลายตัวอยู่ดอกเพราะหลาย ผมอยู่
พวกล่างนะจับเอาของเรือ
เอ้า มอแต่เบิดกล้องขึ้นไปนี่ห่วย ผมย้อยน้ำยางพอแห้งแล้ว <laughs> เอาเนาะสบายดีเด้อเนาะโดยใส่ละบาดนี้เลขออกหยัง
จับมากะเป้ามักหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนหกสิบสองพันกีบ
บ่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสน
หกสิบสองพัน
หกสิบสองพันกีบอีกสี่สิบพันฮอดแปดล้าน ต่อโถเนาะเอาให้แน่อยู่ดอกสันเนาะอ่าเงินขายเข่าเพิ่น อ่าเงินขายเข่าเอื้อยยังถือไว้อยู่ ไหลก็เด้อไหลก็เด้อ
เงินเอื้อยมาใส่กัน
เอ่อติดหนี้เพิ่นอีกแล้ว
เพราะว่า ไอ้ให้มานะสิบล้านเนาะวันนี้มันเกินอีกล้านกว่าก็เลยต้องจบแล้วกันใส่เติมอีก
โดย โดยโดย เดี๋ยวเอาของเอื้อยใส่ก่อนเนาะอ่าว่า เงินตัวที่ขายเข่าเจ้าของบัดซื้อ
ซื้อวงกบแล้ว
อ่าซื้ออ่า ซื้อเครื่อง
บ่ได้อันนี้ก็เป็นขาเล็กขึ้นของหลังคาแล้วพี่น้องว่าไปเอามาแล้วขาเนี่ยมีแต่เศษเล็กเลยนะ
แม่น ค่าเล็กก็ซื้อได้นี่ อืม
เล็กนี่มีอ่า เบิ่งสองหกเซนสองสองเซนเจ็ดเซนหนึ่งเซนแล้วแต่สร้างคนไหลเนาะ
เจ็ด แม่น
สี่สิบคูณสี่สิบนี่สองหกเซนน่าจะเป็นตัวเซนคานใหญ่มัน
เลย
ตัวตัดตัวขวางอะไร
กะ
คนไหลให้
เพิ่นให้จ่ายเงินก่อนเนาะพี่น้องเนาะคืออ่าตามคิวพี่น้องเอ้ยอ่า
มื้ออื่นเลยจะไปส่งให้เพราะว่า
แม่นมื้ออื่นหรือว่าบ่แลงเนาะอ่าแต่ว่ามื้อนี้นี่บ่บ่มั่นใจ
บ่ทันยังว่าอยู่มื้อนี้นะแต่มื้ออื่น
อ่าบ่มั่นใจว่าสิได้ไปหรือบ่ได้ไป
แล้วมื้ออื่นก็สิเช้าสิสวยเพราะว่าตามคิว
แม่นตามคิว
แม่นมีแต่มื้อนี้จ่ายเงินเพิ่นไว้แล้วมื้ออื่นไปส่งให้
อืม เอานับเบิ่งก่อนซะเนาะอ่า
รถเฮามันแก่บ่ได้เนาะเพิ่นต้องพารถใหญ่ไปส่งให้นะ
โดย
นับครบอยู่ติ
เออนับอีกบ่นี่ก็นี่นับใบมันนี่ก็ได้อ่านับใบมันก็จักแหละ ร้อยใบแล้วแหละสิบล้าน
เก้าสามสิบข่อยบ่ถนัดนับแนวนี้นะ
อืมสามสิบ
สามสิบ สามสิบ สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ เคยนับแต่
อืม
ขายนอกเนาะ สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ สอง เก้าหกสิบ
นับเงินให้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ
เก้า
สามารถแก้เอาเองนะจ่ายเงินแล้วก็แก้เมื่อได้เลยพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้นั่นเฮาบ่ได้มาแก้เอาเองเด้แล้วเพิ่นให้จ่ายเงินก่อน เพิ่นว่ามีเก็บเงินปลายทางจอกบ่มีโอ้
เก้า ร้อย
เรียบร้อยเนาะครบเนาะอืม
อีกล้าน
อืม อ่ะเนาะ
ล้านไหนคะ
<laughs> เนาะเนาะพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเลยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศนำเนาะ อ่า มา นี่ก็เมื่อวานนี่ก็เอาของเพิ่นไปก็ได้ล้านหนึง
ยังไม่ได้โอนให้เราป่ะ
นี่เพิ่น โอนให้แล้ว
โอนเอาสามแต่เราอยากได้
อ่าแต่ว่า ขาดหมอกน้ำมันแล้วแต่ยังจื้ออยู่ดอกพี่น้องเนาะนี่
ราคาในเงินเพิ่นฝากไว้เนาะ
อ่านี่หนึ่งล้าน
หนึ่งล้าน
กับเจ็ดแสน
เจ็ดแสนหกสิบสองพัน เอาให้เพิ่นแปดแสนให้เพิ่นทอนมา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกสิบสอง
อ่า เงินเดือนออกก็บ่ได้เฮ็ดหยังได้ทุ่มคืนเพิ่น
มีบ่ แม่นใส่นี่โอนไป
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด
มีหกสิบสองเพิ่นก็เอาอัน หกสิบสองใส่เอาเงินหน่อยมีตีไปสอง
เออนี่นี่เนาะเออ
เดี๋ยวไปหาสิบกับใบสิบนะก็ฮอดแล้วหกสิบอีกสองพันมานี่
นี่ เนาะ บ้าผักปานหยัง ผักบ่บัดยามจ่าย
จวดจวดเนาะพี่เนาะ
บ่ซื้อก็ คาใจอยู่พี่น้องเนาะ
มันก็บ่แล้วมันก็บ่ได้เนาะพี่น้องนี่แหละบืนใส่ไปจากทางไหนทางยา นี่นี่ก็ <laughs> สำเร็จสิใส่นี่ทั้งนั้นนี่ทั้งนี้
นี่พ่อก็มี
นี่พอนี่เอื้อย
เอื้อยก็มี เอื้อยก็สองเอื้อยแล้วบัด
นี่รถนี่เฮือนนี่ก็ได้ มีบ่ใบสอง
มา
โอเค เป๊ะๆแบบนี้ บ่มีทอน
อืมเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดสิบหกพัน กับ
เจ็ดสิบหกภาษาเจ็ดแสนหกสิบสอง
เจ็ดสิบ เออเจ็ดแสนเจ็ดแสนหกสิบสองพันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่ขอลาดมา
สิบเอ็ดล้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหายแวบกับตาพี่น้องเนาะโอ้โห
ตัวนี้สิบล้าน
คักอีหลี อ่ะเราก็ถือว่า เรียบร้อยเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนไป อ่า เนาะ เลขงามๆเอารถมาแรงนี่ <laughs> โอเคมาสามี เอ่อ
เงินยังน่ะเงินยังน่ะเงินค่าข้าวบ่
เออ
ไม่ใช่ข่าวสิ
เงินขายข่าวอะติ <laughs> จ่ายเรียบร้อยอ่ะให้เพิ่นนับเนาะเพื่อความแน่ใจ
อืม มาเบิ่งเลย พอตะกี้คนในบ้านก็มาเฮ็ดอยู่อยู่นี่สองคน
เปลี่ยนเขาออกวันละวันละหลายปีเลย
เบาเวียดเด้
แน่ตัวเวียดเนาะว่าแหละ
เบาเวียดแล้วมาเฮ็ดอยู่นี่นะ
บัดเดี๋ยวนี้ได้สาไผเอา
เขาเบาเวียดเขาเบาแจ็คก็สิมาหลายอยู่เพิ่นมาเครื่อง
เดี๋ยวนี้บ่มีเนาะใส่เขาเจ้าฮู้ไปส่งนั่นแหละ
บ่ตะกี้นั่นเพิ่นเพิ่นก็ฮู้เบิดแล้วเขตนะเพราะว่าเพิ่นคนเพจทางนั้นเด้ คือว่าแล้วมันคนหลายทาง หลายทางมา
ซื้ออยู่โกดังใหญ่เลยเนาะ หลักสามสิบห้า
ได้คือเล็กหาล้านบ่
นะ
คือเล็กหาล้านบ่
เออไม่ใช่ไปร้านไว้ ต้องเศร้าว่าผ่าเศร้า พอไหลพิตี้
ปรับหมักซิดแล้วสิเนาะ จ่ายแล้วเพิ่นว่า
มาจ่ายเงินแล้วมาเสียเงินแล้วก็เมื่อไปบัดนี้
เออคักเนาะเสียเงินนี่เนาะ
มาเสียเงินแล้วก็เมื่อบัดนี้เครื่องกับมื้ออื่นภายนอกจังสิได้
เป็นเป็นชาวเวียดภาษาจีนเนาะเอ้าบ่แจ้งเจ้าเก่งภาษาเวียด
มีแต่เวียด อ่านให้ดูนะ
ได้อยู่บ่
ได้แต่ไอ้อิหยังอันนี้นะ
บ่ได้
ขอล
ปีนี่นำบ่
มีแต่โบสถ์ให้ซื่อๆ
แล้วโลดข่อยบทหายก็เว้าเป็นชื่อแต่บ่จักหยัง
บ่นี่น่ะ อาจารย์สอนข้างแน่นะตัววันเดือนปีน่ะแต่บ่จื้อแหมความจำได้แต่นำไปสองพันสิบหกนี่น่ะคืออิหยัง
แล้วแล้วก็จักดอก เพิ่นเว้ากะเพิ่นเว้ากากากา
เนาะ
เออ
ตัวบ่จักภาษาเด้ซะ
เอาอย่างนั้นจะเป็นตัวที่
เพิ่นสอนข้างแน่ก็บ่จื้อเนาะภาษากะ
ได้หมูไอ้ดี
ไปเมื่อบัดนี้
มีบ่ รถมีบ่
ทางหน้าบ่มีไปรถทางหลังบ่มี
อ่าทางหลัง
เอาแท้ เนาะบ่ตา แต่ขามันไปนำบ่ตานี่ว่า สิบ่รวยบ่
อย่างว่านี่ได้เหย
<laughs> พาเป็นหนีสิเป็นนะบ่นี่ <laughs> เนาะหนีสะหนีซ้ายนี่สิเป็นนะบ่นี่ ไป เมื่อหาลงปูลงปลาแล้ววันนี้ก็หากินข้าวเที่ยงกับพี่น้องน้องทำแม่อยู่หน้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้มีสมาชิกมาเพิ่มสองคน <laughs> คือสร้างแจ้งกับอ่าทีมงานเพิ่นหั้นแหละ ก็คือพาเพิ่น มาอ่าสั่งเล็กอะไรเนาะสิขึ้นโครงหลังคาก็เลยพากันลวงลงมานามาหาปลาลูกปิ้งก่อนวะ <laughs> สร้างคอยกับขมุกขมุมกันดังไฟยันหมูหนาวเพิ่นวะ ลมนะพี่น้องมื้อนี้นะแต่กระแดด ใครถ้าผู้อยู่โคกนะฮอนแดดเฮานะบ่จักหนาว ผู้อยู่น้ำพุ่นแหล้วเนาะ เรื่องความหนาวให้เป็นหน้าที่ผู้ลงน้ำเถอะ มานอยู่บ่เนาะ หาหวานกวบอันแตะเก่าควรมีโกนบ่ วันแฮกวบโกนไม้นะอย่าเราปลาอันนะเขาพวกปลากลมนะ มันแต่ปลาสลามหั่นแหละเนาะ ปีหนึ่งมาลงเถื่อได้น้องนะมื้อนี้ก็จะ นี่นี่น่ะอ่าปลาบ้อนอยู่พี่ พี่ปลาบ้อนบุยอยู่พี่ จากปลายังเด้ บ่อนปลานินมันเห็ดโกนแต่เก่าหะนะ โอ้ย แดดๆลมๆเนาะพี่น้อง ยันว่าปลานินมันหาเห็ดหม่งอยู่น้ำแคมหะนะภาคเบื้องในแต่เก่ามันอยู่ โอ้ยมองกระซักจบดีนะว่าไม่มันน่ะลากไปนำเลย โอ้ เนาะ ต้องหาผู้สาวมาหาเก็บปลาน้ำดอกสาวแนวนี้ โอ้ไปแต่อยากได้ปลามาย่างแท้ เอาจี้กินน้ำน้องเลยเด้มันจึงแซ่บอะ ประมาณปลาจากเถื่อดิ
มองรอยนี่ต้มไข่ไว้ตามป้านี่
ได้ตามนั้นก็
ปลาแหน
ป้าเนป้ายัง
เอ้าก็น้องซะใหญ่มันมีแต่แหนบ่กับส่วนหลายมองเขาบอกเราบ่ได้ค่อยซื้อมองมีตีนนะมีแต่มองอันนี้ล่ะ <laughs> ว่าแหบ่ขาดคงโป่งอยู่ติ
ต้มปลาแบบใหญ่เลย มองสินะ
เอาระดับซำเผามือพู้นแล้ว
นี่มัน
สิถืออยู่บ่ล่ะบัดนี้
ปลาขาวมันไปยังบ่ได้มัน กับปลากินหญ้านะตัว
เออมื้อนี้แล้ว
สิเข้ามองเขานี่แหละติ
ปลากินหญ้าใหญ่เลยครับปุ้นแขนตัวแม่นี่
มื้อนี้แล้ว
โอ้ยได้ก้อยหั่นนะแม่เนาะ
นี่ไหนปลาใหญ่เนี่ย หน้าบ่ได้บก
บ่ได้ดูดจักกะปี
แต่ว่าเป็น เป็นมองบ่หก
สบายดีเด้อสร้างคนหล่อ
สบายดี
รอเสา <laughs> เอาสร้างเนาะเอาแต่เจ็ดแล้วสร้างวะหลายนาทีวะ อยู่ห่มให้น้องมันแดด บงก็เล่นบ่หลายบ่เนาะเบิ่งก่อน จอยผดบงคาบคอยซะ สเมผู้ยันบงให้หมักมันบงเด้ ไปขวัดทานมื้อน่ะก็ บงกาวตุ๊กใหญ่อยู่ในอันกกไม้ใกล้บอนขวัดทานน่ะ
พ่อจะเห็นปลาบอนโตเลยนี่นะ
มันเป็นอะไร เอาเคยเห็นอยู่ตัวหนึ่งบอนในบอนทอกินนี่ยังไงกี่ว่าปลาบอนอยู่นี่อ่ะ แต่มองก็คือนิ้งแท้ล่ะ
ปลานิ่นไหนเนาะ
นี่นะเพราะว่า
ตามอยู่พ่อ
แถวหมงอันนี้นะฮะน่ะโอ้
เห็นบ่
เห็นแน่
พี่พี่ปลาหัน
ตำมองนะไม่คือปลาตำนะ
โดดขวามบ่ฮะ
บอยังบ่ความ ปลา
บัวยังไม่ได้ขวามนะฮะ
ปลาเก็ดแลบได้ อ่าให้ฮู้ว่า
ว่าปลาบ่ใหญ่เลยปลาใหญ่ปลาแต่ว่ามันบ่หลาย
อยู่นี่เด้อมีอยู่อ่ะ เพื่อชี้ได้บัดหนึ่งดิ ระดับมันโดดนี่ต้องตั้มแล้วมองเขานี่ค่ะมันมานี่ ไม่ใส่ เด้ มานอยู่เด้ทางไหน ไปเก็บก่อนจ้ะ
บ่ได้ได้
ไปเก็บก่อนจ้ะ พี่พี่ ผูกกับไปตาปลาสีดองออกเถอะดิ ปลายังน่ะ ปลาปาก เอ้า แม่นอยู่วะ ได้จีแล้วสะ <laughs> มองก็ต้องเยื่องอยู่กับเทิงอยู่แน่นี่นะ อุ้ยไม่ปักอะไรเห็นว่ากะ คอยว่ามองจนบ่มีไม้ปักลงพื้นบ่วะ ตบ ตบกระแตหูมันแล้วนะปลาดุกนะ <laughs> เคยได้ไปน้องไปใส่มองน้ำพอพอพอบอกว่ากำหัวมันเลยฉันตบหูมันมาตบอะไรรถนั่น บัดไป โอ้ปลาดุก หักเงียงมันก้อนมันจึงบ่ปักมือ ผูกกับผูน้อยผูกไปจากเนี้ย ปลาปากพอดีปิ้งพี่น้อง ปลาใหญ่ตัวนั้นมันยังอยู่ในหลอกตัวนั่นแหละยังไม่ได้ตามมองเลย
ฮะ
ยังยังมันดองอะไรซื่อๆนั่นไปจีก่อนเราได้จ้ะ ถ่าย ยัง นี่น่ะแจตัวนี้มันหอมๆเนอะ หัวนี่สมีมาโคเขียดทรายพี่น้อง จุดขำอยู่ในมือ ได้เขียดทรายมาแกงบัด ซ้อนเขียด นี่แต่บัวว่างอันจากการขายเครื่องแล้วก็มาหาอยู่หากินนำนาพี่น้อง หาโคเขียดลงปลา มันเห่าผมมันนี่บ่จักนี่ กกยังพักปอดบ่ แล้วก็มันบ้อนบุยเรากินนี่นะ เดี๋ยวนี้ปลาดุกนี่ค่ะยากีก่อน มันเป็นฐานค่ะก้อนค่ะ
อืม มันอยู่เลิกได้ป่าใหญ่นั่น
ใส่ดักเลยดิ
ต้อง ต้องตื่น
พูน่ะบ้อนอยู่กลางนะ
ต้องตื่นต้องหยังเขาก่อน
โอ้ยขู่น้อยพอแล้วซะเนาะ <laughs> เอาขู่น้อยพอแล้วซะนี่ คนถาเอาใส่ปลาใหญ่ด้วยซะ เอา <laughs> หดไปอยู่
ปลาปากเอ้ย
มันมองใหญ่กว่าวะ
ยังยังยังบ่ข้ามเลยนะ
แต่มันรอดไปได้เลยแสดงว่ามันก็รอดความได้แล้วจ้ะ
ต้องมาดับครับ
ระดับพูดแล้วเห็นปลาถ้าพอเราได้แต่ละเถือกอะ มองปลาใหญ่เนาะ ฮะ โอ้โห <laughs> ดองความเลยนี่ บดแจ้งทุกขู่ไปนำเลยเด้อ <laughs> เอาไปดักปลาได้ ให้ชีอยู่ผมเลยค่ะ ถ่ายจอบเอาแถวมันใกล้เลย
แล้วมันเป็นคอนเนี่ยเป็นที่หนึ่งของคอน
ค้อนหาเอาบัตรท้ายมันไปโฮมฉันก่อน
ไหลมองไม่นะ
น้องนี่ชีเลิกครั้งพี่ทางนาตื่นติ พี่มันเลิกทั้งแจพี่เพราะว่าน้องเป็นผักวะ ติ้งแล้ววะติ้งแล้ววะ อ่ะเอาด้วยเอาด้วย <laughs> เห็นขี้มันอยู่นะ ใช่แน่นอนนะร้อยสิรุดอีกจมมันจมมันวะ
เช็ดเช็ด
เรียบร้อย เอ๊ะไปอะไร มันมันพอดีเกาะขี้มันแต่ปลามันบ่อยู่กับโตเพราะว่ามองใหญ่กว่า ยังอยู่นี่นะติ
ตัวเดียวนี่วันนี้นะ เบิดน้องวันนี้
<laughs> ปลาปากกับปลาอันหัวใหญ่ที่ปลากินแล้ว
ปลากินเละปลานั่นปลา
ใส่พูนมาแล้วทางไหน อ่าน ปลานินกับปลาปาก มันผู้ไรปาก เอ้า ยังว่ามันเป็นผักไหน น้องมัน มันเนินกลางแล้วมันนั่นเลิกลุ่มทั้งขอบพี่ อันผู้ไรปลาก็เอิกเอิกมันจะได้ใส่ปลาของบดองบเต้น ยังเอาแถวนี้ก่อน
นี่ดำคุ้มอยู่นี่
คอนบ่ตัวนั้นนะ
บ่คอนได้นี่
คือบ่ไหลแถวนี้ก่อนวะ
มากลัวบ่นี่
เพิ่นยังพี่เอาปลาใหญ่ตัวนี้อยู่ได้คือว่ายังพันออกใช่หรอ
อ๋อนึกตื่น
น้องเป็นผักวะ
จะมาปวดเดี๋ยวพุ่งต้องกัน นี่อย่างเดียวทางแจ้งนะวะ
<laughs> ผัวครัว <laughs> ผัวครัว ทุกตำเจียวมากอกแซ่บๆเนาะ เอออยู่เชิงผู้ใด มันสิขึ้นเอาให้
แล้ว อะไรปลาลูกนะเว้ย
ทางนี้ทางทางใดไกลกว่าวะ ไปหาเอาเกลือเป็นอะไรเป็นอะไร พอตัวเด็ดบ่
ตัวห้าขามือนี่สองตัว
ฮะ
ไม่โต
ปี๊บ โอ้ปลานินพี่น้อง
เย็นนี่เย็นนี่เลย
เชียนินเชียนิน เผาเผาเผา แผนกเผาเขา โอ้ข้างหน้ากับปลาปากตัวบักใหญ่เนาะพี่น้อง ฮะ
โอ้ยจะบุยสูดหูมันทางหัวเพิ่นกะ
ผู้ดะ อุ้ย มามามาเสียวไปย่างหานี่ เฉียดรุดเฉียดเป็นโทษใช่ไหมเนาะ ตายแล้วบ่ ยัง อู้ปลาปากใหญ่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจับทีให้มันกัดมือกัน
อีเยี่ยม
มันกัดมือกัน อู้เห็นโตใหญ่ค่ะ ปลาปาก โดนเนาะ อ่ะสบายดีปะลุงดู สบายดีปะลุงไว้ไว้ อ่าโตแข่เดี๋ยวปล่อยน้ำรถเดี๋ยวนี้นะ <laughs> เอาไปปล่อยน้ำเลย อ่ะนี่นี่ย่างโตอันใหญ่ๆคักๆเลยว่ะ โอ้ปลานินกับอ้วนเนาะพี่น้องเลย มันมันวันนี้
บ่ได้เป็นตะกินจักโตยังบ่สุกซ้ำ
<laughs> เอาเกลือ <laughs> ทมมาจีเลยพี่น้องเลย จีค่ะจีเนี่ยจางจะอะไรจางแจงเขาเห็น โยกบงมาจีเนาะหวาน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  อ่ะโถ อันที่เมื่อเที่ยงคุณบ่ บ่เนี่ยว่า เอาตัวหนึ่งมาป้อนเพิ่นอันนี้ รู้ป่ะให้พ่นก่อนเขาเอาตัวนั้นบ่ ว่าตัวนี้ให้ร้านเอามากินก่อนเนาะเดี๋ยวเขากินต้นน้ำลังก็ได้ อันถือมาให้แม่ว่านป้อนเด้อ อ่า ขอบใจป้าแล้วขอบใจเออไปป่ะนี้ บายบายก่อนบายป้าลุงก่อน
ปล่อยปลาก็เด้อ
อ่าไปป่ะนี้ <laughs> ตัวมันสุกให้เอามากินก่อน จระเข้น้อย ยี่เฮาตัวเฮาตรงตัวเด็ดๆตัวนี้
เอาบ่ให้ปลานี่
เดี๋ยวเอาตัวซุกให้เลยได้ ปลายังปลาตองบ่เอากะยา ยันมาให้ร้านมาปิ้งอ่ะ ปลาตองมันมีแต่ก้างที่กินเอาได้ น้ำเพื่อนนะถ้าพอได้มากกระแสตู้ค่ะเมื่อน่าก็สิบลาบเอา อ๋อ <laughs> ยังอาปากงาบงาบอยู่เนาะ ลอยแห้งเลย เดี๋ยวพอตรงสวะที่จริงมีดก็ถือมาให้อยู่นะ จึงได้ทางไหน
เอาไว้ตาเพิ่น มาบ่
ยังบริเสร็จจวนมาแล้วกะ เออเบิ่งสิโทรหาเบิ่ง อยู่เพื่อนบ่
มาเลยเอาบ่เพิ่มแน่สิดอก
เอาอัน โออิชิบ่ <laughs> เอาน้ำชา
เอาเพิ่มแน่สิดอก
เจอมันก็เช้าเย็นนะฮะมันบ่ปอกก่อนนะ
โอ้ยนั่นคำหมดแล้ว
ก็จะไปเวียกนะ บอกผู้อยู่เพื่อนวันนี้เฮาเฮาเป็นอันเด็กบ้านๆนะมันไปเวียกไปงานนะมันนี้นะ
โอ้โห
สนองผู้หญิงเกิดกาบน ใช่ เอียงนั่นนะเออปูจีบ่เอาจีเขาสิจำอองมัน
ปูเมฆครับ
เอ้ย อันเขาคอยคุดเมื่อวานก็คอยใส่ตู้ไว้สิจีกันอยู่ยังไม่ได้จีเนาะคิดแกงเขียดก่อน ฮัลโหล อยู่เพื่อนบ่ มาให้ออกมากินปลาอยู่หน้านี่น่ะ ชวนออกมากินปลาวะ มีใครอยู่เพื่อนดิ อืมโอเคจ้ะ โอเคโอเค ลงไปตาเผาเพื่อนมีใครอยู่เพื่อนเนาะ
รับเพิ่นนะ
หึ
เอาเครื่อง มือเผาเพื่อน
แม่น
บ่บ่เห็นออกมาเลยเนาะเฮ้ย
จีป้าจีป้ากับทีมงานสร้างเพิ่น
ใหญ่ได้ ปากกู
มันแล้วมันแล้วพี่น้อง บัตรกับหมอง เดี๋ยวไปเก็บก่อน
เป็นน้อง เป็นน้องบ่ห่ม
ปลาย่างใหม่ๆหอมๆพี่น้อง สดๆจากหนอง
เมื่อวานเจ้าบ่เห็นที่ของป่าเย็นแรก ใหญ่เนาะ
รุ่นจีนะรุ่นนี้ มันอีกแล้วสองโต
คือมันหนาอะไร
มาแล้วมาแล้วปลายังนะ โอ้ปลากินหญ้าถ้าพอได้ก้อยแล้ววันนี้ โอ้ปลากินแล้ว
ลอกหนังเด้อลอกหนังแช่น้ำเกลือ
โอ้ยหักเลยนี่
ปลากินหญ้าบ่ เออปลากินหญ้าหนูว่าปลากินแล้วเนาะสองโตมาหาตัวน้อยน้ำนะ โอ้
ขั้นชมกับครับ
คันสมว่าสั่น โอ้ปลาปากน้ำ
ปลากินหญ้าบ่ปลากินแลบ
ปลากินแล้วบ่ปลากินหญ้า
ทำนี้แล้วหอนน่ะสองตัว
บ่
บ่อยู่
ได้ก้อยแล้วพี่น้อง
เออ
เมนูที่เปิดไม้ไว้
โอ้ คันชมกับคักคักเลยนี่
ขั้นสุกขั้นสุกหมดแดง
อ่าผู้เห็ดเป็นไว้เห็ดโรเดอร์ส่วนเฮาส่วนเฮาสิกินตัวจีก่อนเฮา
บ่ต้องบ่ต้องนั่นเด้อบ่ต้องล้างน้ำเด้ออันน้ำล้างใส่เกลือ
เอาเอาออกไว้อัน
อืมมันเป็นอะไรผมนึกว่าประท่านชมที่บ้าน
คือว่าอีแม่
ไผ
ให้อีแม่เราเห็ดกินเองแล้วเป็นไง
เออตัวนี้นั่นเขาไปเฮ็ดกินอยู่เถียงเจื้อ
อ๋อโอเคจ้ะ
นี่กินอยู่นี้สีไทย
กินอยู่นี่ได้เลยนะ
เออ
กินก่อนเนาะตอนนี้ โอ้
ใบเล่า
ใหญ่ค่ะพี่น้อง
ลอกหนัง
เป็นน้ำข้นเป็นน้ำข้น
โอ้ถือว่าลงปลาปีนี้มาอยู่นี่ล่ะ ปีแต่เก่าพี่ได้กินเป็นไงนี่
มามามาพอหัว พอแล้วพอแล้วหนาวมาพิงไฟกินปลาก่อน
เด้ตัวนี้ถือไปตาหางอะไรโกนรถนะพูนพูดหางมันจะ
ไหน
แจ๋ผู้
เออพูดว่า
เออคู่มันรู้จัก อ๋อมีหลายตัวนะ เห็นอยู่หางนี้มันกินอยู่ต้นหนาเลย
ยันบ่อยู่ โอ้ยมองอย่าจมเลย
เออต้นหนาแหละต้นหนาแหละมันถือกิน
บายมันก่อน เพื่อมองอย่าจมเลย
เออต้นหนาพอต้นหนาต้นหนาต้นหนา
อ่าดองออกแต่ขู่ใจก็ลงน้องคือเก่าได้น่ะ
ไปแล้วจ้ะหางขี้พื้อพื้ออยู่กิน
มันตำเฉยๆมันบ่เกาะยังบ่เด้เด้เด้ เรียบร้อยอีโตเรียบร้อย อุ้ยออกอุ้ย <laughs> อุ้ยเพี้ยนเขาบ่มีแฮนเอาบ่ได้อะ มันบ่อยู่มอง เกาะปากเกาะปาก
เรียบร้อย
สองโตเนาะพี่น้อง
ฮ่าฮ่า
อ่า
คุ้มแล้วคุ้มแล้วรีบแล้วมาดิ
อุ้ยผู้
มันจะตายตายตอนจบเนาะ
คู่หนึ่ง
ขู่มันสำเดียวบ่
ลำเดียว
อืมสับกันเลย
คู่มัน แต่ว่าโอ้ยมันสิมีหลายตัวอยู่หรอกเพราะหลาย ผมอยู่
มันเอาหมดเนาะ
พวกล่างนะจับเอาของขึ้นมา เอ้าคุณนายพ่อของนางอยู่เนาะ
อ่าพิงไพ่ก่อนมาเนี่ย หากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อเนาะ
เดี๋ยวมีป่าใหญ่
พี่น้องกินข้าวนำกันปิ้งปลาสุกแล้วเนาะ
ป่าของแนวมันมีเสือใหญ่แล้วคือมีป่าเฮาบ่ได้เปิดดูดเกลือเนาะ
เข้ามานี่แหละ
ปลาใหญ่นะน้องให้เอามาดูดจากเถื่อเนาะ
เอากับไข่กระแดงเนี่ย
เอ้าพอพอกินอยู่
กินเยอะอัดกับไว้อยู่
มาเด้อเนาะพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันคลิปนี้ก็ยืดยาวเนาะจังไดขอขอบคุญขอบคุณเพื่อนพี่น้องเอฟซี
เป็นน้ำตาถึงเลขแรงหรือเปล่า
มาสุขุสุขคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตาม
เลขปลาจัดไป
รับชมคลิปให้ท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
แปดโต